สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง amintv อีกครั้งนะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับ ตัวของ Robinhood นะครับ ประกาศว่านะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ ก็คือน่าจะ คลิปน่าจะ อัพพรุ่งนี้ นะครับ อุปกรณ์มือถือที่ดัดแปลงนะครับ วงเล็บ root จะไม่สามารถเข้าระบบ Robinhood App ได้นะครับ มันจะขึ้นข้อความประมาณว่า นะครับ ระบบไม่อนุญาตใช้แอป Robinhood ผ่านแอปพลิเคชันที่ ผ่านอุปกรณ์ที่ถูกดัดแปลงเพื่อความปลอดภัย ต่อข้อมูลของคุณจำเป็นต้องระงับการใช้แอปพลิเคชัน นะครับ วิธีแก้ไขแน่นอนคุณก็ต้องไป อันเนี้ยเฮียไม่แน่ใจว่า มันจะ มือถือเฮียไม่ได้ root แต่ unlock เพื่อเปลี่ยน ROM เฉยๆ ไม่ได้ root ใดๆทั้งนั้นนะ ไม่ได้ root เลย unlock เพื่อเปลี่ยน ROM ก็เช่นเหมือนเราลง Windows ใหม่เปลี่ยน Windows นู่นนี่นั่น หรือถ้าเป็นเปลี่ยนเหมือนเครื่องยนต์ก็คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ แต่คือยังใช้ เครื่องยนต์เหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์ ดูก็จะพูดว่าไง ติดตั้งแอปพลิเคชันอีกครั้งนะครับ แล้วก็เข้าระบบเหมือนเดิม แล้วก็เขาจะมีเวอร์ชัน 2.5.16 นะครับ แล้วก็ ตัวของ อุปกรณ์มือถือที่ใช้การรับงานจะต้องปิดโหมดพัฒนาด้วย นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ลองกันดูแล้วกัน เพราะว่า ถ้าใครที่กด LINE MAN อยู่แล้วเนี่ย จะต้องส่วนมากจะต้องเปิดโหมดพัฒนา หรือไม่อาจจะไม่ได้เปิดแต่ว่าเปิดใช้แอป System UI หรือปรับสเกลนู่นนี่นั่น ถ้าหลังจากวันที่ 26 ไปแล้วอะตั้งแต่วันที่ 26 ไปแล้วกูไม่ซีเรียส เลยเพราะว่า LINE MAN ก็ยิงงานแล้วใช่ป่ะโรบินเดี๋ยวกูก็คงไปเอาเครื่องเก่ามากดก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า ไม่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยกดโรบินเท่าไหร่ เพราะว่ามันกดยากงานมันน้อย แล้วไรเดอร์มันเยอะ นะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้เครื่อง root ซ่อน root ก็คงจะไม่ได้ จะไปเหมือนกับอันนี้ไหมเหมือนกับอะไรนะสกูตต้าไหมน่าจะใช้แบบเดียวกับสกูตต้า นะครับ ก็ซ่อน root ก็คงไม่ได้นะครับ ก็ถ้าทำได้ก็แล้วแต่ คือถ้าคุณฝืนแล้วคุณโดนแบน อันนั้นก็เรื่องของคุณ แต่ถ้าคุณไม่ฝืนทำตามเขา แล้ววิ่งได้ต่อยาวๆ ก็คะแนนก็จบ แต่ถ้าฝืนไปซ่อน root ให้ช่างทำนู่นทำนี่ แล้วโดนแบนขึ้นมาก็จบนะ ถูกป่ะอย่างของเฮียเนี่ย ไม่ได้ root นะหมู unlock เครื่องเฉยๆ อันนี้เขายังไม่ได้บอกว่าห้าม unlock ถูกไหม เรื่องแป้นลงแป้นลอย อันนั้นก็ค่อยว่ากันเรื่องในอนาคต นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็อันเนี้ย unlock เพื่อเปลี่ยน ROM เฉยๆ ถ้าไม่ต้องการสุดท้ายแล้วถ้าเป็นพวกเสี่ยวหมีก็ต้องไป flash ROM 0ใส่แล้วก็ปิด unlock ซะให้จบไปนะครับ ข่าวต่อไปของโรบินเหมือนเดิมนะครับ เปิดอบรม Express นะครับ Express ผ่าน Google Meet นะครับ Google Meet ไม่ใช่ Zoom นะครับ เป็น Google Meet นะครับยังเคยลองใช้แล้วเสถียรอยู่ นะว่าวันที่ 13 ถึง 16 แล้วก็ 19 ถึง 21 เวลารอบอบรมนะครับ อาจจะเหมือนจะไม่ต้อง ลงทะเบียนเนาะ ก็คือเหมือนเข้าอบรมผ่าน Google Meet ได้เลย ใช้เวลา 30 นาที 10 โมง บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ รับจำนวนจำกัด นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการรับงานกาชาดช่วงนี้ก็จะมีงานกาชาดแหละ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 18 นะครับ ของโรบินก็จะมี นะครับ ก็จะมี 1 นะครับ คุณ ตรวจสอบชื่อร้านที่มีคำว่า สาขา กาชาดนะครับกำกับอยู่ ตรวจสอบจุดรับสินค้าที่ อยู่บนร้านค้า เช่น โซน 1 ประตู 1โซน A ประตู 1 แจ้งเลขออเดอร์นะครับ เช็คของนำสินค้านู่นนี่นั่น นะครับ เหมือนว่าเขาจะมีการคนจัดของให้โดยการวิ่งไปรับของให้ แต่ก็ไม่รู้จะวุ่นวายสักแค่ไหนเนาะ เพราะงานกาชาดก็จะวุ่นวายวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ใครลองไปรับแล้วก็บอกกันหน่อย จุดรับจุดจอดรถประตู 1 โรงเรียนสวนลุมพินีณ ถนนวิทยุสำหรับรับ ส่งสินค้าทุกโซน ยกเลิกจุดประตู 5 อันนี้เฮียก็ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่อะมาคุยถึงเรื่องเครื่อง root เนาะ ก็ไม่ต้องเถียงกันเนาะจริงๆแล้วอะไอ้เครื่อง root อะมันไม่มีใคร ให้ใช้หรอก สำหรับแอปพลิเคชันทั่วไปแอปพลิเคชันธนาคารนู่นนี่นะเขาพยายามที่จะไม่ให้ใช้อยู่แล้ว เครื่อง root ก็คือการเปิด เหมือนการเปิดประตูให้ใครเดินเข้ามาก็ได้โดยการที่คุณไม่รู้นะไม่มีการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นใช้มัลแวร์อย่างเช่นพวก อะไรนะเพกาซัสที่ก่อนนี้มีข่าวกัน อันนี้ก็จะเหมือนกันอย่างเช่นรอยเนี่ยตรวจสอบไม่ได้นะถ้าเพกาซัสเข้ามาในเครื่องปุ๊บไม่ได้เลยแต่ว่าเพกาซัสมันก็ระดับรัฐบาลมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างพวก zero click อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาไปถึง zero click เลยการที่เราไม่ต้องคลิกอ่ะเราไม่ต้องคลิกอะไรเพื่อให้มัน phishing เลย แม่งเข้ามาได้เลยก็มีนะครับ มันอาจจะฝังอะไรมาอยู่ใน ROM ก็ได้ แต่อันนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับนักพัฒนา ROM ถูกปะแต่ส่วนมากนะถ้า ROM ที่เราไปหาโหลดมาเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีอะไรมาเท่าไหร่เขาก็แก้ไขดึงแอปนั้นออกนี้ออกเพื่อให้มัน ROM นั้นมันเบานะครับก็ ลองกันดูนะครับถ้าเข้าไม่ได้ยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องไป flash ROM หรือไปหาเครื่องเดิมๆมาวิ่งก่อนและไอ้เครื่องนี้จะไป flash ROM เมื่อไหร่ก็ไปแฟลชสุดท้ายก็ต้องกลับไปหาช่างถ้าคุณทำไม่เป็น ตายแล้วมือถือกูจะขายออกมานี่ <laughs> ราคาตกแน่เลยจ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจาก26ไปแล้วไลน์แมนก็ยิงงานก็ไม่จำเป็นเครื่องแรงถูกปะโรบินก็บังคับ ไม่ให้ root นะครับให้ปิดหมดนักพัฒนาอีกต่างหาก สุดติ่ง ปิดไปก็เท่านั้นเพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดนักพัฒนาเพราะอะไร ถ้าเราไม่ได้ไปทำให้ตัวหนังสือใหญ่อะ เราจะปิดภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียว โดยการที่ไม่ต้องเข้าโหมดนักพัฒนาก็ได้ ถูกไหมที่เธอทำคลิปอยู่แล้วแค่เข้าไปตั้งค่าพิมพ์ว่าภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ติ๊กออกเอาภาพเคลื่อนไหวออกปุ๊บมันก็จะไม่แบบโหลดเวลาแบบเปิดภาพเคลื่อนไหวแหละ นะครับโอเควันนี้ก็มาคุยเรื่อง root อะไรอย่างเงี้ยก็ทำตามเขาไปนะครับก็ เราเป็น partner เนาะเราก็ต้องทำตามเขาแหละโอเคครับสวัสดีครับ